พี่น้องครับมาครับผมนะครับ เส้นมอน ปลาสมจิ้มวาซาบิครับผม แก้วแต่ปัง
ฮะ
มา
ยัง
นี่
ยัง
นี่ละเจละปลาสมจิ้ม
อย่า
ไปชม
วาซาบิ
ป้องอย่าป้อง
มันอย่างเบี้ย
อย่ากิน มาอย่ากินอย่ากินอย่ากิน อย่าอย่ากินของเจ้าอย่าป้อง อุ้ย อย่าป้องอย่าไปจัง
สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บรรยากาศวันนี้ครับพาพี่น้องมากินปลาสมครับผม <laughs> แซ่บๆนะครับบรรยากาศทงไฮสนามพี่น้องครับผมกับวาซาบิครับผม คำนี้พี่น้องโจโจเก่งไงแซ่บๆกันครับผมมาพี่น้องครับ
อืม จังไรคือสั่งกากินกับวาซาบิ
เอ้า
อืม
มันแซ่บด้วยอาจารย์
แม่นบ่
แมน
โอ้
เอานี่เจ้านี่
ฮะ
เจ้านี่เอา
ฮะฮะฮะบ่บ่บ่
เอาบอ
โอ้ย
ไอ้ซิมอีกแล้วนี่
อย่าป้องอย่ากินมันมันคือสมองเจ้าดิ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
เจ้าเราบ่บ่มักเจ้าเราบ่หูจักของแสบแล้วจานเนาะ
ฮะ
นี่ตัวของแสบ
ของเจ็บสมมุติไป
อืมนี่ สุดยอดแล้วนี่คักหลาย
ไอ้
ไม่หยัง
ผมมันบ่คัก
ยังก็เราบ่คัก
โอ้ย ไอ้เคยเห็นลาบเหนียวปลาตองปลาขาวบ่ปลาสูตรปลา
อย่ามาเมาเด้อว่าสิเอาปลาสมข่อยปลาแซลมอนข่อยไปลาบเหนียวนี่
อันนี้ดีลาบเหนียวปลาแซลมอนให้เบิ่ง
ว้าวเสียดายเนี่ยเศร้า
ฮะ
ตอนถือบ่นี่สี่ห้าหกร้อยเป็นพันบ่ได้นี่
อุ้ยเทียนให้พี่น้องนี่เมนูแปลกๆเปิดพิสดารเทียนให้เบิ่งเนี่ย
เสีย ลาบก็จะปลาคุยลาบนี่ปลาขาวนี่
แมนลาบเหนียวเนี่ย
โอ้ยบอกไปเองแล้วบาดนี้เนาะมันบ่แม่นแนวนะ
แมน
มันดิเสียเนี่ยปลาน่ะ
เอาเอาจากตอนหนึ่งก็ได้ครับ
ฮะ
เอาจากตอนหนึ่งลองเบิ่ง
เจ้าต้องถามว่ารับประกันให้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่
แซ่บ
หาบ่แซ่บ
อืมบ่แซ่บก็บ่ต้องกินนะ <laughs> มันสิยากบ่แซ่บก็บ่ต้องกินนะ
<laughs>
มันสิยาก
เอาสัน
ฮะ
ข่อยขอมอบเมนูนี้ให้เจ้ากับ
ครับ
ลาบเหนียวปลาแซลมอนพี่น้องแก้ว
หมด เอา
มาดูกระบวนการวิธีของอาจารย์ป่องครับพี่น้องครับ ขอเริ่มแรกต้องมาซอยก่อนที่จารย์
แม่ครับช่วยมันเป็นตอนหน่อยๆก็ครับจังเสียวไปตำให้มันละเอียดครับให้มันมุนๆ
อืม โอ้
ยังเหนียวครับ
ครับครับเบื้องกองเบื้องเบื้องการซอยอาจารย์ป่องครับผม ห่วย มันแมนบ่อาจารย์ครับอันนี้แซ่บกว่านะอาจารย์
แม่นวิ
นี่ไหมนี่ไหมพี่น้องครับเบิ้ง กินกับวาซาบิครับผม
ใส่กับขวบพริกเข้าไปสิเว้ย
อืมบีวะพี่
อืมบ่บ่
อืมอ่ะครับหนึ่งครับหนึ่ง
โอ้ยังจะ
หูว่ามันยิ่งขึ้นจะสมองก็ยังกินอยู่
เอาจับเนี่ยจะปากเอาเลยครับ
ห่วยบ่
แต่ว่าอย่าจับเนี่ยอื่นยัดได้เลยเหรอ สวบกับรถ
เอาพี่น้องครับเบิ้งอาจารย์ป๋องกับผม
ครับ
ได้แล้วนะเขาไปเขาก็ต้มต้มต้มน้ำปลาแดกทานเนาะ
แม่ครับ
มาครับ ขออนุญาตนะฮะ ติดแก๊สครับ ติดแก๊สครับผมนี่เข้าใส่ ตะไคร้นะครับผมเพื่อดับกลิ่นคาวของปลาปลานะครับผมเอาปลาลงพี่น้อง นี่ แก้ว เร็วๆนี้เราจะมีน้ำปลาร้า สุดแซ่บสุดนัวกับหมอปลาร้านะครับมาให้ท่านนะครับผมได้ทดลองแซ่บความแซ่บของน้องกับพี่น้องด้วยกับหมอปลาร้าน้ำปลาร้าแซ่บๆนะครับจากถิ่นสุรินทร์เมืองช้างใหญ่นะจ๊ะ หลังจากที่อาจารย์ป่องนะครับหลังจากที่อาจารย์ป่องซ้อยนะพี่น้องครับผม เจ้าเราบ่ต้องหัวจะตอนอาจารย์ป่องเนาะ
ฮะ
คอยไปท้ายมาแป๊บคอยไปเข้าห้องน้ำไปเดี๋ยวนึงเงียบไปเลยเว้ย
ซอยมวนไปเรื่อยๆซอยจนบ่เหลือบาด
เออเอาให้จะได้บริจาร
ฮะเอาลงโคกตำครับ
ฮะ
เอาลงโคกตำครับ
เอาดูสิอือ ใส่มือที่เรา
เอากับมือครับนี่มือมือ
เอามือบอกว่ามันยังกิน
มือมือมือโอ้ย
อืม อ่าฮะ โอ้ยพี่น้องครับโคกขึ้นหน่อยหน่อยเสมอนี่
พอดีครับพอดี
เออเนาะ โอ้ลมเย็นย่ำครับพี่น้องครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮานะครับอาจารย์ป่องก็จะตำครับผม
ครับ
เออ นะครับ ตำครับตำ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  ครับผม ปอบี้เคยกินปะ
ไม่ค่อยพอ
พ่อกะบ่เคยกันลูก
เฮ้ยครั้งแรกครั้งแรก
เออ นะครับเราจะ
ผมก็บ่เคยอย่างนั้นแหละคือจะเฮ็ด
ตามเพเละนะบอลอาจารย์
แม่นครับ
คำเขาคุยแล้วอาจารย์เนาะ
ครับ
ลาบเหนียวคำเขาขาดตัวนี้เอ้ยคักหลายนะครับโดยเชฟป่องครับ ลาบเหนียววาซาบิปลาโอ้ยลาบเหนียวปลาปลาแซลมอน
ว่าจะ
โอ้ยเนาะ
เราลงไปตั้งแต่ว่าจะมีเนาะ
ไม่เราเจ้าของคอยไปกินเบิด เออแต่ว่าต้องไปขอจะต่อยไว้พี่น้อง
ลาบเหนียวแซลมอนครับ
ครับผม อ๋อพี่น้องครับหลังจากที่อาจารย์ป่องตำแล้วครับผมจะได้ต่ออาจารย์มานี่จะได้ป่ะนี่
เอาน้ำปลาแดกไม่ค่อยหยอดต้องครับ
บ่พ่อเราบ่นี่
นะครับ ฮะ
มันเดือดรอบนึงอะไรนี่ก็ปิดแก๊สเลยซื้อนี่
ได้ครับได้ได้
อืมเอาพี่น้องครับอืมปิดแก๊สครับ
ค่อยหยอดแล้วค่อยตำไปเรื่อยๆครับ
ครับผม ดูหวานเดี๋ยวอีบัว
โอ้ย
มามาย้ำมาพี่
เอาสัตว์
เออ
ยำมาหา
หยอดได้ผมพี่น้องครับหยอดหยอดไรบ่
ครับ หยอดเทละสองครับ
สองนะพี่
ครับ
นี่พี่น้องมึงครับอืม มึงไงพี่น้องครับอันนี้คือน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับผม นี่
พอจะมาครับ
เออเอาคนคนคน โอ้แสดงว่าความร้อนจากนี้มันก็ไปดาดให้มันเป็นสู้เกินบ่
แม่นครับ
อืม
เดี๋ยวสีปลาจะเริ่มเปลี่ยนครับ
อืม
ทำยังไง
ให้วัวอะไรตัวบดี อ่ะสวยเวลาสวยสวยแต่จะยกมาเด้อ
ครับ
อ่ะเติม
เดี๋ยวครับ
แต่ละเทือนี่เฮีย ใส่เทือ
เติม หาเทื่อครับ
โอเค ได้ที่แล้วไปอาจารย์ปองเหนียวพ่อเราไปได้แล้วครับหลังจากใส่หาหกรอบแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มาบัดนี้มาปรุงบัดนี้
อาชิมาทำการปรุงครับไป
เอาเอารถเจ้าคอยกันจะเบิ่งพี่น้องปุ้ยยังเป็นปลาสมอยู่กับผมยังสมรวยอยู่ <laughs> เออ
อุ้ยถามว่าไงหน่อยใส่ผักใส่หยังเข้าไปเนี่ย
เว้ยเมื่อกี้ต้นน้ำปลาแดกยังใส่น้ำปลาแล้วเด้อเอา
นี่
พยานมันเค็ม
ชิโรด
ปาด อุ้ย
ยัง
อ่ะผงนัวครับมาดูกันครับผม
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วต้องเน้นครับจะได้เข็ดแค้น
อือเอา
อันนี้พริกป่นครับ
ครับผม เบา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  อืม
อืม
เผ็ดเผ็ดจะได้แซ่บจานอืมอ่ะ
ครับ อันนี้ก็ จังหน่อยๆ
เออ
โอ้
<laughs> แค่นั้นมาเปลี่ยนเด้อ จังไหนจะเอาปลาสมปลาแซลมอนข่อยเป็น อันนี้แม่พ่อพ่อแล้วมันจะเข้มหละเข้มมันแก่ยาก อืม นะครับ ครับผมพี่น้องครับ ดูการตีครับผมอืม เออเอา เออเอา นี่ พี่น้องครับโอ้ยสีสันผักของอาจารย์
ครับ
อ่ามาดูผักครับผม
หนุ่มลงเลยครับ
อืม ความมากผักอะไรเนี่ยเกือบปอกมันอืม
ครับ
เดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิร์ดใส่ได้
ใช่ได้
พริกไปกัดเอาอาจารย์เนาะ
อ๋อผู้ใดมักเผ็ดก็กัด
อืม
แม่นครับ
อืมเอา เอา มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องครับ นี่คือลาบปลาแซลมอนสูตรของอาจารย์ปองครับผมลาบเหนียวปลาแซลมอนโอ้เกิดลูกสมเพชรดิ ลูกสมเพชรเวทนาตะกี้
โอ้เพิ่นมักบ่ครับ
ฮะเออเราบอกมาเรามักเราให้ลาบสู้กินลาบปลาขาวนี่
อ๋อ ตึกน้ำตึกสลุงครับ
แมน
ไม่ ท่านกับพาไปหาเราเนี่ยนะครับเจ้ามือ
ไปไปไปป้า
ย่ำตึกไม่นอนหน้า
ป้าขึ้นก่อน โอ้ยซิมกันนะเพราะมันพ่อเขากันอาจารย์ตักลองดู
ครับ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 
ตักมาซิมเบิ้งพี่น้องครับ
ไอ้
ขออยากซิมครับพี่น้อง อืม
เป็นยังไง
แซ่บเด้อ
แซ่บป่ะ
แต่ว่า
แซ่บป่ะ
มันบ่ขมคือกี่ปลาบ้านเฮาเนาะ
อ๋ออ๋อ ปลาบ้านเรายังมีใส่ขี้ใส่หยังก็อยู่คุ้มๆครับ
เอาเอาดีมาใส่
ดีป่ะครับ
เหมือน
ครับครับ
ดีมาใส่ เดี๋ยวครับใส่ดีครับผม โอเค อ่า นี่แหละมันคักๆพี่น้องเอ้ย มักขมแห้งก็ใส่หลายมักขมหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดนี้มาตักให้พอไอ้บี ผมผมมากินดิบ อุ้ยมาสีสันเป็นแซ่บอาจารย์ปองเอาตักเวลาตักตักนี่
ได้เลยครับ
แมนเอาน้องเอา
อืม
อืมโอ้โห แก้ว
จงไปพยางานนะครับเนาะ
เออ
พอครับพอเอาเลยลงง่ายๆนะครับพ่อ
ครับครับครับลูก เอาพ่อพ่ออาจารย์ปองพ่อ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 
มันจะเหลือเงียนเนาะ
อืมจะได้เงียบพี่น้องครับ เรียบร้อยพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดพ่อจานเจ้านี่คือคักแถมพี่น้องครับ
เอา
เมื่อในวันว่ามันลาบปลาเขาสวยการออกสีแดงๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เออมันเป็นป้าเป็นป้าสม
เออปลาปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ครับ
พ่อครับพ่อ
อันนี้คือลาบเหนียวปลาแซลมอนไม่ได้ลูก
พ่อนี่รีบไปให้ครับพี่นะ
ได้ครับผมได้โคกเลยลูกมาพี่น้องครับผมข้าววันฮอน
โคกได้อยู่
ครับมาเลยพ่อ
เต่าเจ้าบาบันเนี่ยครับผม
เอา
เอาปักละกินมากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อครับ
พ่อครับ
ผมครับ
ผมเอา
มาพ่อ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 
เอาเลยปักละ
ครับมาครับมา
อันนี้พี่น้องครับอันนี้ก็ลาบสุก
ขวขวสุก
ลาบขัวขัวสุกไอ้จันปองเอ้ยพอเอาบี้แล้ว
ครับ ครับ
ครับมาครับมาผมครับมา
อืม ครับผมเอาปักละลุยเลยลูกเลยพี่น้องครับเบิ้งข้ามมีจันปองมาหนึ่ง
เตรียมไปให้ก่อน
อืมครับเสียผม
คุณอ่ะพี่น้องครับ นี่เอ้ย
อืม
คักหลาย โอ้ลองคำคำเป็นไงกันนะเป็นอาจารย์ ผมมาลำปะ
ผมครับ
ขอคำเงี้ยขออยากพี่น้องครับข้ามบางแง่ครับผม พี่ครับผม คำเขาตุ้ยเอา
อืม
ไม่ได้เป็นน้องขออยากครับ คำใหญ่เนี่ย
โอ้
ป้า น้องใส่ไม่กล้ากินเพราะมันปลามันดิบ
อืม อืม
จอดเราเนาะสมัยตะกี้ไหมน้องชายคุณแม่ขอร้อง จะต้องทีมันนะว่าที่ตอกว่าที่ตีก่อนเนาะติ๊ก ว่าเลยก็ยังตายโทษนะพี่น้องเด้อมาพี่น้องครับมากินกันครับซิดครับนี่ไปถึงพี่น้องแฟน เอฟ ซี ทุกหม่องบอลทุกๆประเทศทุกๆจังหวัดทุกๆหม่องที่ชาวอีสานแผ่นดินหากินแกว่าที่พี่น้องเด้อลาบปลาแซลมอนแก้ว พักจัดหินมันเท่าเนาะ พักกันถึง
อืม
ตัวผู้
ตัวผู้
อืมนี่ครับ
อืม
ตัวอย่างบอกเลย
อากาศหินเขาก็ลาบปลาเหนียวขนาด
บักลิ้นใหม่เลยเนี่ย
อืม
เพ่กาเพื่อนมาเลย
เพ่กา
อืม
เบิดครับ
ดีโอ้ย เอาพริกมาเพชรพี่น้อง พริกมาเพชร อ่ะขยับคุยพี่น้องคุย อืมมันสุกเลยพี่น้องเด้อเพราะว่า ข้าวต้มใส่น้ำปลาแดกแล้ว
เนี่ยครับน้ำปลาแดกกับมะรวงดูพอดีครับ
อืมเนาะ แกงครับแกงแกง อืมกรอบดี มากินน้ำกันพี่น้องเด้อ
พ่อพ่อพ่อเขาเลยครับ
อืม
เขา
เออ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 
มันยังไง
หมดกัดขาขอทัด เอาไปหลังมา
ขอขอเขานะครับ
ไม่ขอเขาหรอกไม่ขอใคร
โอ้ บ่มันขอเขาเนี่ย
ขอขอเขาขอแทรกกระแสขอใคร
นะ
กันเนาะ อืมพี่น้องครับมา ไปพี่น้องเด้อ ใส่แล้วครับผม อืม
ไม่รู้บ่เคยกระเทียมไปเลย
เฮ็ดกินมึงพี่น้องอย่าซื้อมาหลายเพราะว่า ซื้อมาตอนเดียวนั่นเก้าสิบบาทห้าสิบเจ็ดสิบบาทน่ะมันมันต่ำใส่ประเดกเขาหัวอะไรคืนนึกเอา แซ่บ โอ้ย
ต้องลองนะพี่น้องต้องลอง
อืม อ
เนี่ยคนเด็กื
ม
ว่าไง
อืม ครับแต่ผมใส่เลยครับผม
อย่าว่าเลย
ยัง
มันเผ็ด
เอาไปเบิ้ง
เอ้า อืม อืมพริกเป็นประเภทเนาะ
ไม่เด้อ
ห่อลง มา น้ำเนี่ยครับ ว่าได้มังยองดอกบางคนกินเผ็ดกัน คุณนะพี่น้อง มาดูใกล้มือกล้องครับผม คำนี้ได้ เอฟ ซี ก็นะครับผม เอฟ ซี มึงหน่อยครับผมมาเด้อ บ้านพี่อ๋อป่ะว้ายหาต่ำน้องปิ้งกบเลยไหมไม่ได้เสียงต่ำมาก็ จะกินปนกบนะ <laughs> ทั้งยุโรปทั้งเยอรมันพี่สาวพี่อ๋อพี่จอยมาเด้อพี่สมใจทั้งอเมริกาเอ่ยฮัก อืมพี่น้องป้องปลายทุกหม่องบอล เอฟ ซี เฮ้าทั้งไรซื้อเบิร์ดไรซื้อเบิร์ดกำลังกินกันพี่น้องเด้อนะครับผมมาครับพี่น้องครับ ก่อนกินพี่น้อง อืม มาลงมา อืม พอ
ครับ
แซ่บปะลูก
แซ่บพออุ้งแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ครับคือต้องลอง แซ่บครับแซ่บครับผมเออเยี่ยมครับผม
มาเลยครับมากินลาบยังก็ลาบเหนียวปลาแซลมอนน้ำกันครับอยู่
สองมือเลยครับ
ลาบผสม
พังให้ตรงหน้ารอบก้อนกันนั่นเด้ ยังก็อันปลาแซลมอนแจ่วขมอ่ะ
อืม
มันก็แซ่บเหมือนกันอันนี้ก็มาลาบเหนียวกัน
เมื่อวานเนี่ยก็ก้อยกุ้งเนาะแล้วมันแซ่บพี่น้อง
ครับ
กับของหันพี่น้อง เห็นใจพี่น้องมันเฮา
ทำนะ
บอก พ่อเขาเลยครับบอก
ครับผม เห็นใจพี่น้องมันเฮาที่อีสานบ้านจีนหากินไกลบ้านพี่น้องครับโอ้ยคืออยาก จากเสียใจก้อนมีอยู่แล้วปลาแซลมอนอันนั้นที่หาขอขวบพริกกูแทนนะ หาอย่างได้ลองมองกับหาบ่ได้เลยพี่น้องอืมนะครับผมสู้ๆนะพี่น้องเด้อขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพาทินหากินไก่บ้านทุกหม่องทุกบอนทุกบ้านทุกเมืองขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยครับโควิดซากลับมาบ้านเฮานะครับไม่อย่าอยากทำข่าวกันพี่น้องครับเดี๋ยวให้เขาเขาแซ่บๆสู้พี่น้องกินนะพี่น้องเด้อแก้วอืม
นะครับ
เอฟซีขอมาในช่วงนี้จัดป่อง
นะ
ไปเห็นต้มไก่โดนเด้อใส่แบบเหี่ยวมันนะวะ
ต้มไก่ใส่ใบบักเขียบ
อืม
พอดีตัวคนงานแล้วขังไก่ไว้อืมกันเลยแล้วบอกมาหน้าหรอกทั้งหมดเลย
อืมนั่น
น้ำนอนอยู่เหือนละ
ไปแล้วก็บ่โหหรอก
อืม
<laughs> เอาไปหลังมาผู้จัดการนะแม่
เอาเลยอ้ายเอาเลย
อืม
น่าอ้วนบ่เพิ่นเนี่ยอืม
อืม
ฟินขนาดหน้าตาเพิ่นนี่อ
อืม
อื
ื
ม
ม
มันมีสวนนี่บ่เผ็ดดอกบาน
ใส่เบิ่งดู
เนี่ยจะบีที่เหลือเขาบอกแล้วก็ได้บีผมมาเลย
คันเว้าแล้วซึ้งเด้น้องนุ่งเฮ็ดแนวกินให้กิน
หมดกัด
บ่
โอ้มันมันได้กินแล้วก็ซึ้ง
อืม
พ่อพ่อพ่อแข็งเลย
อืมยกกินพี่น้องครับโอ้แซ่บแล้วครับบกล้ากินหลาย
อ๋อ
หันคอยกินได้คือเบาเท้าหนูก็อยากเขาไม่หมองไว้อยู่แต่พอเบาเท้ากินได้บ่อ้วนบ่เนี่ยนั่น
เนี่ยครับมาเฮาเดี๋ยวบ่เนี่ย
อืมโอ้ยมาดมเอาไข้ขึ้น
มันมันเติมลม
อืมเอาไปมาแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผม
ไม่ไอ้อิ่มแล้วบ่
ไม่ยังโอ้บอยละไอ้กินหลายบ่ได้ตัวละ
ไม่ใช่
ยานอ้วน
บ่ทันบ่ทันแล้วมันจะเน็ตแนวกินแซ่บๆวันนี้บ่ทันแล้วล่ะ
โอ้ยเจริญอาหารครับพี่น้องครับเบิ่งช่องนี้ เอฟซีแรงบอกว่าแทงจมโอ้ยเสียงเพียวเว้ยอืม
นะครับผม
นะครับหาแต่แนวกินน้ำกินน้ำหยาคนวะ
ครับ
เออนะครับเอามากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับผมกับความแสบของเราพุ่นน่ะเอาก็สไลด์โค้งสบายเนี่ย
อืม
พุ่นน่ะ
มันต้องจ่วยมาข้างหน้าไปแล้วจังใดก็วิ่งมั่ง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่
อืม
โอ้ยหักหลายพี่น้องเอ้ยนะครับกับลาบปลาแซลมอนลาบเหนียวปลาแซลมอนน้ำจัดปองเนาะนะครับพี่น้องไปเฮ็ดกินนะพี่น้องเด้อผู้อยู่ไกลบ้านไก่กินไก่เมืองโอ้กระแสบกับพี่ตาว่าข้อแนะนำคือปลาอันนี้มันมันบอกขมแล้วอาจารย์ป่องเขาต้องใส่ดีน้ำ
ครับ ครับ
ใส่บีใส่ดีน้ำนะพี่น้องเด้อนะครับผมดีขวดนี่แหละนะครับมันจังสิขมอำลำแซ่บนะครับผมขอขวดไปแน่เออนะครับผมเจอกันไปนะครับตอนหน่อยกระลาบหลายๆขึ้นกันพี่น้องเขาใส่น้ำปลาแดกเขาตีข้นให้มันเหนียวๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้กับเมนูลาบปลาส้มลาบปลาแซลมอน
ครับ ครับ
คงเสียอำลาพระจากแฟนคลับแค่เพียงเท่านี้พี่น้องอยากให้ทีมงานเฮาเฮ็ดเมนูใดกะค่อยแนะนำกันมาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้คงเสียอำลาพระจากแฟนคลับแค่เพียงเท่านี้ขอทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้าสวัสดีครับแก้วจัดปองกัดพี่กันบ่เนี่ยละ
ฮะ
นี่ไหมมันก็ยังไงเนี่ยไหม
นี่บ่
เออเอานี่อัพโอ้
อืม
ยสุดยอดบ๊ายบาย